สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พระเอกช่อง7ติดโควิดอีกราย วิกหมอชิตร่อนแถลงการณ์พระเอกช่อง7ติดโควิดอีกราย คนบันเทิงติดโควิด -19 กันอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดมีการยืนยันว่า2พระเอกช่อง7อย่างมิกทองระยะและโก้วศินทร์ ติดไวรัสตัวร้ายนี้ไปแล้วและกำลังพักรักษาอาการล่าสุดวิกหมอชิตได้แถลงการยืนยันว่าโดนัท ภัทรพล เดชพงศ์วรานนท์เป็นอีกหนึ่งพระเอกของช่องที่ติดเชื้อโควิด -19 เช่นกัน โดย Instagram @ch7hd เผยว่าโดนัทมีอาการไอและเจ็บคอซึ่งได้ซื้อชุดตรวจ ATK มาตรวจด้วยตัวเองและพบเชื้อจึงตรวจ RT-PCR อีกรอบและผลที่ได้รับในวันที่ 7 มกราคมยืนยันว่าติดเชื้อจริงขณะนี้กำลังรอเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลและได้แจ้งผู้เกี่ยวข้องและใกล้ชิดในช่วงเวลาที่ผ่านมาให้ทุกคนตรวจหาเชื้อและกักตัวแล้วส่วนตารางงานของโดนัทจะถูกเลื่อนออกไปก่อนจนกว่าจะรักษาตัวจนหายเป็นปกติ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ